ต้องไปดูว่า วันนี้โครงสร้างพื้นฐานของสินค้าต่างๆเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นต้นทุนที่แอบแฝงตัวต้นทางพอน้ำมันปาล์มแพงตัวเดียวมันก็เลยแพงไป10ตัว นะครับปาท่องโก๋เดี๋ยวนี้ตัวละ
อ่า
7-8 บาทละ
รายการลับคมธุรกิจ โดยดร.นงนาถ หานวิไล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการลับคมธุรกิจมิติข่าว 90.5 กับแอดตรงนั้นหันวิไลค่ะช่วงนี้ค่ะเราจะคุยเรื่องของสินค้าแพง จะแก้ปัญหาอย่างไรให้ตรงจุดเราจะพูดคุยกับคุณสมชายพรรัตนเจริญนายกสมาคมค้าส่งปลีกไทยซึ่งตอนนี้ท่านอยู่ในรายการกับเราเรียบร้อยแล้วไปสวัสดีพูดคุยกันเลยนะคะไปสวัสดีกันเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณสมชายคะ
ครับสวัสดีครับคุณนงนาถครับแล้วผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
ค่ะวันนี้ก็จะควรคุยเรื่องสินค้าแพงเนี่ยจะแก้ปัญหายังไงให้ตรงจุดแต่ว่าก่อนอื่นค่ะอยากจะเรียนถามท่านนายกก่อนนะในเรื่องของสินค้าหลายตัวเนี่ยจริงๆเนี่ยเริ่มขยับราคามาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
สัญญาณสินค้าที่จะขึ้นราคาเนี่ยตั้งแต่ ประมาณ ตุลาปีที่แล้วนะครับที่มันมีสัญญาณว่า
ค่ะ
ของจะทยอยขึ้นนะครับ
อือ
จากภาวะของ
ค่ะ
เรื่องที่แต่ละประเทศ เขาติดตัวเรื่องโควิดกันนะครับแล้วก็มีหลายประเทศที่
อือฮึ
มีความขัดแย้งทาง ด้านของการเมืองกันบ้างมีการกีดกันเรื่องของวัตถุดิบอะไรบางตัว มีเรื่องของการเมืองในเรื่องของอำนาจทางการต่อรองต่างๆมันบิดเบือนไปจากเดิมเยอะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น มันก็เลยทำให้สินค้าหลักบางตัวเนี่ยมันมาไม่ทันนะครับอย่างเรื่องของการขนส่งทางเรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่ว่า
ค่ะ
ส่งน้อยมันส่งไม่ได้ก็เลยไม่ค่อยได้มานะครับมันก็เป็นปัญหาที่
อือฮึ
สัญญาณมาเริ่มออกมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่า สินค้าวัตถุดิบที่เป็นต้นกำเนิดเรื่องของอย่างพวกเวเฟอร์พวกรสชาติพวกปรุงแต่งกิน
อือ
เรื่องของบรรจุภัณฑ์อะไรต่างๆที่มันเริ่มมีสัญญาณมาตั้งแต่ ตุลาซึ่งผมพยายามแจ้งไปแล้วว่าต้นปีเนี่ยของจะแพงขึ้นเยอะนะอะไรต่างๆ
อ๋อ
ที่มันมีสัญญาณมาตั้งนานแล้วครับ
ค่ะ หมายถึงว่าส่งสัญญาณไปที่กระทรวงเหรอคะที่กระทรวงพาณิชย์เหรอคะ
เราก็พูดในส่วนของกับนักข่าวแล้วครับแต่ทางกระทรวงอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เพราะว่าเรื่องอย่างอื่นเขาเยอะนะครับเรื่อง
ค่ะ
ที่จะต้องแก้แต่ละวันมันเยอะนะครับเขาอาจจะไม่ได้ยินทางนี้เพราะว่าอะไรต่างๆในบ้านเราเมืองเราเนี่ยที่มันเป็นลักษณะ เป็นเรื่องของดังจริงๆเดือดร้อนหนักๆอะไรที่มันอะไรพวกนั้นแหละก็ถึงจะเริ่มขยับเพราะว่าภาค
อย่างเช่นหมูแพงราคาหมูเรื่องอะไรอย่างนี้ถึงจะขยับใช่ไหมคะ
ในกรม อะไรนั้นนะครับ นั้นเนี่ยเขาจะพูบหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวพอเรื่องมันเบาก็จะซาไปแล้วก็ชินไปนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะอ่าฮะเพราะฉะนั้นคือจริงๆปัญหาเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2564 แล้วนะสำหรับเรื่องของราคาสินค้าแต่ว่ารัฐบาลเพิ่งมาตื่นตัวในช่วงของต้นปีนี้นะคะสินค้าอุปโภคบริโภคที่ขยับสูงขึ้นหลายๆตัวเนี่ยเท่าที่ทางเองเป็นนายกสมาคมอยู่แล้วก็เป็นผู้ค้าส่งรายใหญ่ด้วยนี่มีอะไรบ้างนะคะ
กลุ่มเริ่มต้นเลยที่มีสัญญาณตั้งแต่ตอนเดือนประมาณสักตุลาที่เราแจ้งนะมันก็จะมีกลุ่มพวกซอสพวกซีอิ๊ว พวก
อือฮึ
นี้แจ้งมาก่อนนะครับแล้วก็มันก็ขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ในเดือนนี้นะครับในเดือนตั้งแต่ต้นมกรามาทยอยปรับมานะครับเป็นสินค้าเกี่ยวกับพวกบรรดาเครื่องปรุงรสทั้งหลายนะครับไม่ต้องระบุยี่ห้อนะครับใครที่อยู่ในกลุ่มของพวกนี้จะโดนหมด
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วมันเริ่มต้นจากฐานแรกเลยก็คือตัวกลุ่มบรรจุภัณฑ์ก่อน ตั้งแต่ลังกระดาษขวดพลาสติกนะครับแล้วก็ตัว
อือฮึ
กลิ่นตัวรสชาติปรุงแต่งรสอะไรต่างๆพวกนี้มันขาดแคลนมาจากทาง ต้นทางเขาทางเมืองจีนหรือว่าทางต้นประเทศที่กำเนิด พวกสารพวกนี้มา มัน
ค่ะ
มีวิกฤตนะครับแล้วก็เรื่องของโลจิสติกมาช้าเกินไปด้วยอะไรด้วย นะครับมันก็ส่งสัญญาณมาว่ามันจะแพงตั้งแต่ตอนนั้น
อือฮึ
ถ้า
อือฮึ
นั้นเนี่ยทางภาครัฐมีการเตรียมตัวล่วงหน้าหรือรู้ล่วงหน้า มันก็อาจจะมีเตรียมการอะไรไม่ใช่มาตอน เหมือนกับว่า กระชั้นชิดเกินไป
อืม
ก็จะ
ค่ะ
ตั้งรับเนี่ยของประชาชนลำบากนิดนึงนะครับ
ค่ะค่ะ ตอนนี้ก็คือว่าประชาชนที่มีรายได้น้อยก็คงกระทบเยอะเลยทีเดียว เป็นยังไงบ้างสำหรับบรรยากาศที่ไปซื้อของตามร้านค้าปลีกค้าส่งต่างๆตอนนี้คะ
คือตอนนี้นะครับ ตั้งแต่พอมกรามาเนี่ยหนึ่งโครงการต่างๆที่รัฐบาลให้กับประชาชน ไม่ว่าเป็นโครงการคนละครึ่งยิ่งช็อปยิ่งได้หรืออะไรต่างๆพวกเนี้ยพอหมดไปปุ๊บกำลังมันวูบมันหายไปเลย
ค่ะ อ๋อ
ภาคค้าปลีกโดยรวมแล้วจริงๆตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
ขายตกไปจากเดิมเยอะนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะประชาชนไม่มีรายได้มา2 ปี
อือหือ
นะครับประชาชนส่วนหนึ่งที่ไม่มีรายได้เลยอีกส่วนหนึ่งรายได้มีไม่เท่าเดิม อีกส่วนหนึ่งยอดการค้าการขายต่างหลายส่วนที่มันหายไป
ค่ะ อือหือ
ก็ทำให้กำลังซื้อของผู้คนในสังคมมันไม่มีพอไม่มีเสร็จปุ๊บเนี่ยพอต้นปีนี้มาเมื่อโครงการที่รัฐ
ค่ะ
ให้เงินไปต่างๆหมดลง พอหมดลงก็เลยกำลังซื้อในช่วงต้นปีนี้ เท่าที่เราสังเกตหรือสอบถามดูจากผู้ประกอบการทั่วไป ยอดไม่ดีเงียบมากนะครับถึงมีคนเรียกร้องให้รัฐจะต้องรีบเอาโครงการต่างๆซึ่งเราได้ยินข่าวอยู่นะว่า
อือหือ ค่ะ อือหือ
ต้นกุมภานี่จะออกโครงการมา
คนละครึ่งเฟสสี่นะคะกุมภา
ซึ่งอันเนี้ย ครับ
ค่ะ
ครับ ที่เราสังเกตเห็นว่าตอนนี้ประชาชนเริ่มจะเสพติดจากเงินแจกแล้ว ถ้าเงินไม่แจกท้องไอ้ขาไม่เดินซึ่งอันตรายมากนะครับเรื่องของแพงเนี่ยผมว่าก็เป็นเหตุปัจจัยหนึ่ง
อือหือ
แต่เรื่องของคนไม่มีรายได้หรือว่าคนติดนิสัยขี้เกียจขึ้นมาเริ่มเยอะขึ้นไม่ทำอะไรแต่ขอเงินอย่างเดียวเนี่ย
อืม
ซึ่งผมว่าทางภาครัฐจะต้องนอกจากแจกเงินแล้วต้องหาวิธีอะไรที่จะทำให้ประชาชน
ค่ะ อืม
สามารถที่จะหาเงินได้เพิ่ม จะเรื่องของการไปลดต้นทุนในการทำธุรกิจอะไร หรือส่งเสริมอย่างไรนอกจากแจกเงินอย่างเดียวแล้วเนี่ย ช่วยดูด้วยว่าเราจะทำอย่างไรให้ รายเล็กรายน้อย ที่โดนท่านสั่งหยุดงานสั่งการค้าขายไม่ได้อะไรไม่ได้หลายๆอย่างที่มันเกิดจาก ผลกระทบของคำสั่งรัฐบาล นะครับว่าเอ๊ะตั้งอย่างนี้นะ เราจะมาช่วยกลุ่มนี้ได้ยังไงจะมาเรื่องของการลดภาษีลดน้ำลดไฟลดอะไรต่างๆได้ไหม ไม่ใช่เป็นการแจกเงินตรงปลายทางแล้วจบมันไม่ใช่
อืม
บางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้ปวดหัวกินยา แก้ปวดเม็ดเดียวแล้วจะ
อืมพาเซ
ครับมันต้องไปดูต้นด้วย
ค่ะ
ครับ
เออค่ะนะคะก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะแค่แจกเงินไม่พอแล้วยังต้องหาอาชีพให้ผู้คนประชาชนด้วยนะคะตอนนี้ค่ะพาณิชย์ก็บอกว่าเขาได้สั่งตรึงราคานะคะท่านนายกบอกว่าได้สั่งตรึงราคาสินค้าอุปโภคหลายตัวผู้ประกอบการเนี่ยก็ได้ให้ความร่วมมือพอสมควรมีสินค้าตัวใดบ้างคะที่ตรึงราคาอยู่ได้ตอนนี้คะ
ครับ คือจริงๆแล้วตอนนี้ไม่ต้องสั่งอะไรเนี่ยเขาก็ตึงกันอยู่แล้วครับเพราะว่ายอดขายไม่ดีนะครับ
ค่ะ
เนี่ยเป็นการพูดทุกครั้งที่ของแพงขึ้นมาเราก็จะ ได้ยินคำประโยคนี้บ่อยๆแล้วอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีคนไหนมาก็ส่วนใหญ่จะเดินเกมแบบนี้ว่าตึงราคา
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วการตึงราคามันก็ต้องดูเหตุและผลนะครับว่าสินค้ามันต้องเปลี่ยนแปลงไปตาม เงื่อนไขกลไกตลาดหรือเปล่านะครับ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยภาครัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องไปสำรวจต้องไปดูว่า วันนี้ ต้นเหตุแห่งการที่ของต้องแพง เกิดจากอะไรนะครับ
อืม ค่ะอ่าฮะ
ได้ว่ารัฐบาล AIR ก็ตึงอยู่นั่นแหละแล้วมันตึงได้ยังไงถ้าเกิดต้นทุนมันแพงจริงๆเขาก็ผู้ประกอบการเจ้าของผลิตก็ต้องไปแอบลดไซส์ลดคุณภาพไปซึ่งสุดท้ายระยะยาวมันไม่ได้เป็นผลดีต่อผู้บริโภค
อืม ใช่ใช่ อ่าฮะ
และต่อการแข่ง
อือฮึ
การค้าขายของประเทศไทยในอนาคตนะครับเพราะว่าถ้า
ค่ะ
เราไปตึงราคาโดยหนึ่งผู้ประกอบการไม่มีกำไรหรือว่าไม่สามารถขยับไปตามเรื่องของโครงสร้างวัตถุดิบอะไรต่างๆได้นะครับมันต้องไปดูว่า วันนี้โครงสร้างพื้นฐานของสินค้าต่างๆเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นต้นทุนที่แอบแฝงซึ่งผมจะพูดเสมอว่ารัฐต้องช่วยดูแลตรงนั้นแล้วสกัดสิ่งที่ ผู้ที่มีอิทธิพลครอบงำทางการตลาด นะครับ
อืมค่ะ
ถ้าตรงนั้นทำได้ก็จะเป็นต้นทุนที่แท้
ผู้ที่ผู้ที่มีอิทธิพลในการครอบงำตลาดคือใครบ้างคะ
คืออย่างตอนนี้นะครับเราดูเรื่องอันดับแรกก่อนตัวน้ำมันปาล์มนะครับเดิมเนี่ย2
อ่ะ
ปีที่แล้วเราเห็นน้ำมันปาล์มถูกมากนะครับเราก็พยายามจะไปทำเรื่องของ การเอาน้ำมันปาล์มมาช่วยผสมกับไบโอดีเซลหรืออะไรต่างๆดีเซลต่างๆเพื่อ ให้ราคาผลปาล์มมันดีขึ้นแต่ตอนนี้มันดีขึ้นดีระดับไหนดีจนกระทั่งเดือดร้อนถึงผู้บริโภคไปเยอะมาก แล้วเราได้หยุดโครงการนี้หรือยัง
ค่ะ
เราได้ยับยั้งการที่ทำไมตอนนี้แพงมากแพงเพราะเกิดจากอะไร นะครับแล้วปาล์มส่วนใหญ่เนี่ยใครเป็นเจ้าของที่มีเนื้อที่ปาล์มเยอะๆ
อืม
แล้วตัวเนื้อปาล์มเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าตอนนั้นเนี่ยประชาชนชาวไร่ทำปลูกปาล์มเนี่ย บอกว่าต้องการเพียงกิโลละ5 บาทหรือ6 บาทที่เขาสวยหรูแล้วเขาพอใจแล้วแต่วันนี้มันทะลุไป
ค่ะ 11 บาทค่ะตอนนี้
ครับไปถึง10 กว่าบาทนะครับซึ่งก็ยังผลให้ผู้บริโภคน้ำมันเนี่ย
ค่ะ
ขวดละถึง60 กว่าบาท นะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันสูงเกินไปแต่ตรงเนี้ย
อืม ค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ได้ไปดูแลว่าเอ๊ะ มันผิดปกติไหมแล้ว
อืม
มันมีการไป กักไปอะไรอยู่ที่ไหนหรือเปล่าแล้วต้องวิเคราะห์ลงไปต่อไปว่า
ค่ะ
ตัวน้ำมันปาล์มเนี่ยมันเป็นวัตถุต้นทางของการผลิต สินค้าหลายๆอย่าง
ค่ะ
อย่างเช่นบะหมี่สำเร็จรูปก็ต้องใช้น้ำมันปาล์ม
อ๋อใช่
ทอด ต้องมีซองน้ำมันปาล์มอยู่ในซองหนึ่งซองนะครับแล้วก็ตัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
snack หลายๆตัวที่ต้องใช้น้ำมันปาล์มทอด นะครับ
ค่ะ
หลายๆอย่างที่เป็น
ที่สำคัญคือพวกไก่ทอดอะไรเงี้ยที่เราชอบทานเนี่ยนะไก่ทอดขนมปาต้องโกอะไรทั้งหลายแม้กระทั่งกล้วยทอดอะไรเงี้ยที่คนชอบทานเนี่ยมันก็แพงตามด้วยใช่ไหม
ต้นทาง ถูกต้องนะฮะก็ นี่ไงฮะ ก็ตัวนี้ฮะคือตัวต้นทางพอน้ำมันปาล์มแพงตัวเดียวมันก็เลยแพงไป10 ตัว นะครับปาท่องโก๋เดี๋ยวนี้ตัวละ
อ่า
7-8 บาทละ ก็นี่คือแผนที่เราจะมาบอกขอตรึงราคาจากปลายทางที่ทำมาเสร็จแล้ว
ค่ะ
เราไปดูต้นทางไหมว่าให้
อืม
มันเพราะอะไรนะมันปาล์มแพงขนาดนั้น นะครับถ้าเรารู้จักมองดูว่า สาเหตุ ต้นเหตุ
อืม
ของตัวสินค้าแพง มันคืออะไร
ค่ะ
แล้วไปจัดการแบบมีวิชาการไม่ใช่จัดการแบบเหมาเข่งรวมว่าเฮ้ยมึงอย่าแพงนะขอร้องมึงอย่าแพงนะอย่างเงี้ยมัน
อืม
ถ้าอย่างนั้นเราไม่ต้องมีก็ได้ถ้างั้นมันก็ยังไงอ่ะ
ไม่ต้องมีระดับนโยบายที่จะนำ
ไม่ต้องไปมีอะไรมันมากมายนะครับเราคิดว่าระดับที่มาดูแลเรื่องของ
แก้ปัญหานี้ใช่ไหมอืม
การค้าขายของประเทศ การที่จะประเทศชาติจะร่ำรวยได้เราไม่ต้องมีพ่อค้าที่จริงจังที่มาดูวิเคราะห์แล้วดูศักยภาพ มันไม่ใช่ว่าให้ประชาชนในประเทศคุณอยากกินของแพงโดยเราไม่ไปดูสภาพของความเป็นจริง ของแพงแพงได้ขอให้กำลังคนมีปัญญาซื้อประชาชนกำลังซื้อแต่ถ้าของแพงกำลังประชาชนไม่มี
อืม จ้ะ
ประชาชนไม่มีกำลังซื้อไม่มีจากอะไรไม่มีรายได้ไม่มีรายได้จากอะไรจากของขายไม่ได้มันจะไปวังวนอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อ่าฮะ
ความเป็นรัฐคงต้องมาดูเราว่า ถ้าเราให้ของต้นทางแบบนี้แพง
ค่ะ
สุดท้ายโรงงานผลิตขนมที่จะส่งไปที่อื่นเกิดมันแพงเกินคนไม่กิน
อืม
โรงงานทำขนมนี่เจ๊ง
ค่ะ
คนขายปาท่องโก๋ทอดปาท่องโก๋มาแล้วจากเดิม3 บาท 4 บาทขึ้นมาเป็น7 บาทคนไม่กิน
โอ้ตอนนี้ 7 บาทแล้วเหรอคะโอ้
คนขายปาท่องเจ๊ง ตัว7 บาทแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็ไก่ทอดไก่อะไรที่เป็นอาหารหลักของคนหาเช้ากินค่ำต้องแพงขึ้นมาอีก
โอ้
มันก็ยังเป็นลูกโซ่หมดนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
เรามาบอกปลายทางคุณจะแพงเนี่ย
<laughs>
มันพูดแล้วมันไม่ใช่ ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องงานอะไรเลยดีกว่า
มันเป็นการแก้ปัญหาแบบง่ายๆเนาะคือว่าแค่บอกว่าให้เอกชนช่วยตรึงราคาแต่ไม่ได้ไปดูต้นเหตุของราคาที่สูงขึ้นไม่ได้ไปแก้ปัญหาตรงนั้น
ถูกต้องฮะถูกต้องถูกต้อง
อืม
เราควรจะต้องมีหน่วยงานเกี่ยวกับการค้าขายเพื่อให้ศักยภาพของประเทศนี้มันรวยขึ้น นะครับไม่งั้นเราก็จะเป็นประเทศที่ต้องกู้มาตลอด
ค่ะ
เราไม่สามารถหาเงินจากการที่เรามีวัตถุดิบ
อืม
เราสังเกตจากอะไรครับสังเกตจากหนึ่งผลิตผลทางเกษตรเราตกต่ำตลอด
ค่ะ
นะครับเราไม่สามารถที่จะขายมีราคาได้จากที่เราค้าขายไม่เป็น
อืม อืม
นะครับจากที่เราต้องไปคุมสิ่งที่คนค้าขายคนจนเจออยู่ณวันนี้คือเราโดนคุมเรื่องรายได้เช่น
อืม
ของต้นทุนมาแพงแต่เราโดนขายปลายทางต้องถูกเช่น
อ่าฮะ
ข้าวแกงจานหนึ่งอย่าเกิน30 40อะไรต่างๆพวกนี้
อืมอืม
กลายเป็นว่า
คือมาคุมที่ปลายทางเนาะมันก็
ถูกนะฮะ มาคุมที่ปลายทางแล้วมันไม่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดคุณขายคุณลงหน้าขายก๋วยเตี๋ยวแล้วมันแพงเกินไปคนไม่บริโภคเองครับคุณไม่ต้องมาบอกว่าอย่าเกินเลย
อืม อืม อืม
นะครับ
อืม
แล้วมันมีสินค้าบางอย่างอย่างเช่นไข่ตอนเนี้ย
อืม
มันมีปัญหาว่าไอ้ห้างใหญ่ๆที่พัฒนาแล้วมีแพคเกจจิ้งแล้วใบ 7-8 บาท เขาขายได้แต่ขณะเดียวกันประชาชนคนยากจนตามตลาดขายกัน3 บาทกว่า4 บาท คุณบอกว่าแพงเกินราคาแล้วไปจับเขาหรืออะไรต่างๆเนี่ยอันนี้มันเป็นการซ้ำเติมกับผู้ประกอบการไหม
อืม อืม ค่ะ อืมอืม
นะครับแล้วก็ อย่างรายการที่ออกไปขายของตาม
ธงฟ้าหรือเปล่าคะ
อะไรที่ ไอ้ รถโมบายอะไรต่างๆที่ว่าไปขาย
รถโมบายธงฟ้าค่ะ
ไอ้ตรงนี้ก็เป็นการทำ ผักชีทั้งสวนไหมหรือว่าเราก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่ผักชีหรือเปล่าเพราะว่าทุกครั้งที่เราเจอปัญหา
ผัก ผักชีปลูกอยู่แล้วค่ะปลูกที่ค่ายทหาร
พอดีให้ คืออย่างนี้ มันการเอาเงินเนี่ยไปซื้อของที่มันแพงมาขายถูก
อืม
ตนเนี่ย แล้วมันใช่คำตอบ สุดท้ายหรือไม่
ค่ะ
เรา ต้องทำอย่างไรเพราะว่า สิ่งที่พอคุณไปขายเสร็จปุ๊บสมมุติว่าในตลาดเนี่ยไข่มันขายอยู่120คุณบอก
ค่ะ
คุณไปเอาไข่มาจากไหนไม่รู้มาขายเหลือ80หนึ่งพอคุณเข้าไปเสร็จปุ๊บในชุมชนนั้นๆคนมีสตังค์ ก็ซื้อไปเก็บไว้ คนมีตังค์ไม่สามารถจะซื้อได้เพราะว่าคนข้างล่าง
อืม ได้ข่าวว่าเป็นอย่างนั้นนะคะว่าธงฟ้าเนี่ยมีข่าวออกเลยนะคะเฮียว่า กลายเป็นว่าคนมีตังอ่ะไปกว้านซื้อหมดเลยคนหาเช้ากินค่ำก็ไม่ได้ซื้อแล้วก็ธงฟ้าก็เอาของไปนิดเดียวแต่ละรถเขาว่าอย่างนั้นนะไม่รู้จริงหรือเปล่า
มันถ้าไม่มีมูลก็ไม่มีข่าวแล้วครับ สิ่งที่มันเป็นอย่างนั้นก็คือหนึ่ง
อ่า
เวลาออกมาเนี่ย คนรวยได้ประหยัด แต่คน
ค่ะ
คือ เพราะว่าคนจนเนี่ยลำพังหาเช้ากินค่ำก็ไม่ค่อยจะพออยู่แล้วพอรถไป
อ่าฮะ
ไม่มีตังค์ที่จะมาซื้อเป็นถาดหรือเป็นอะไรได้เพราะ
อืม เขาก็ซื้อแต่ละมื้อแต่ละมื้อนะพอกินมื้อเท่านั้นเองเพราะมีตังค์แค่นั้น
ทุก ก็ใช่ไงครับอันนี้กลายเป็นว่า
ค่ะ
เราไปบรรเทาความเดือดร้อนของคนมีสตังค์
อื
คน
ม
ก็ไม่ได้เท่าไหร่ คือ
ค่ะ
ได้มันก็ฉับฉวยอ่ะผมว่าเป็นโครงการฉับฉวยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ทำให้ผู้ประกอบการตามตอกซอย ขายไม่ได้ไปอีกระยะหนึ่งเพราะคนมีตังค์แทนที่จะเมื่อก่อนซื้ออยู่ในตอกซอยหรือว่าซื้อร้านค้าแถว
อืม ค่ะ
พอคุณไปขายดักหน้าเขาหมดเขาก็เอาตังค์ซื้อไว้ไข่ก็อาจจะไม่ต้องซื้อทั้งเดือนน้ำมันกับ
อืม
ทั้งเดือนหรือข้าวสาร อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นการ
ค่ะ
กระทำเป็นการ คือผมไม่อยากจะพูดว่าเป็น
ผมเหมือนไปสร้างราคาถูกแบบเทียมเทียมหรือเปล่าแบบนี้
คือ มันไม่ได้เป็นการทำของถูกให้ถาวรไม่ได้ดูที่ต้น
อืม
เป็นแค่ บรรเทาอารมณ์เสียชั่วครั้งชั่วคราว
<laughs>
ของ
อืม
คนบริโภคมากกว่านะครับ
ค่ะค่ะ
จะทำแบบที่มัน ผมว่า ให้มันถ้าภาษาการค้าขายว่า หาสาเหตุที่ต้นทุนที่แท้จริงที่บอกตอนแรกนะครับ ถ้าทำแบบได้แล้วของมันจะต้องแพงตามวัตถุดิบตามกลไกตลาด
ค่ะ อ่า
ผมว่าประชาชนก็ยอมรับได้นะครับเพราะว่า
ค่ะค่ะ
ในเมื่อมันต้องแพงนะ เราจะภาพยังไงให้มันถูกจากต้นทางจริง
อืม มันก็แบบอืม
นะครับ
อืม
จาก
แสดงว่าที่ไอ้ธงฟ้าหรือว่ารถโมบายเนี่ยจริงๆจริงๆไม่ควรทำใช่ไหมคะ หรือว่ายังไง
คือตรงนี้มันต้องเอางบตรงนั้นนะที่บอกว่าเราไม่ค่อยมีงบกันเท่าไหร่นะมาดูว่า
อืม
เราสามารถที่มาจัดเรื่องของ ใครมีสินค้าอะไรมาขายตามตลาดซึ่งรัฐบาล จัดให้โดยคนไปขายฟรีเช่นเมื่อก่อนสมัยก่อนปี 50 เปิดท้ายขายของ
อืม
ในภาวะที่ประชาชนไม่มีตังค์เนี่ย รัฐอาจจะจัดสถานที่ที่อย่าไปเก็บค่าเช่าก็นะฮะ
จ้ะ
ในวันเสาร์วันอาทิตย์ใครมีของในบ้านในเรือนที่อยากจะเปลี่ยนมืออยากจะอะไรเสื้อผ้า
อืมอืม
อะไรต่างๆจาก
แชร์มาแชร์ริ่งกันอะไรแบบนี้นะคะส่งเสริมแบบนี้
เราก็มาขายกันแล้วก็ใครในบ้านมีผักกินได้รั้วผักริมรั้วอะไรต่างๆใครที่มีเลี้ยงไก่ไว้ตามที่นายกบอกนะมีไข่เหลือก็ขายอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับมันก็จะ
ค่ะ อืม อืม
ส่วนแบ่งในตลาดดีขึ้นเพียงแต่รัฐหาที่ให้ประชาชนที่คนมีมาพบปะกับคนที่ไม่มีและเอาของที่มีมาแลกเปลี่ยนเรื่องเงินทอง ที่อีกคนนึงยังหาไม่ได้ถ้าอย่างนั้นอ่ะมันก็จะทำให้ เงินมันหมุนเวียนได้ สินค้า
ค่ะค่ะ
เยอะอยู่ก็เปลี่ยนเป็นเงินได้
อืม
นะครับ
ค่ะ
ปลูกเพื่อรอในทุนกดอย่างเดียวนะครับ
อืม อืมคือจริงๆแล้วรัฐบาลเขาบอกว่าการทำรถโมบายหรือว่าธงฟ้าราคาประหยัดเนี่ยเหมือนเป็นตามทฤษฎีเรื่องของการแทรกแซงราคาเขาก็ว่าอย่างนั้น
การแทรกแซงราคาเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องลงไปทำแบบนั้น นะครับ
อืม
ที่เราทำบอกที่บอกนี้ได้แล้วก็เป็นการสร้างอาชีพให้ คนที่ไม่มีงานได้
ค่ะ
แล้วก็เป็นการระบายหรือเป็นการหมุนเวียน ผลิตภัณฑ์ที่ตัวเล็กตัวน้อยที่ครัวเรือนเล็กๆน้อยๆใครที่มีอะไรอยู่ในบ้านสามารถที่จะมาเปลี่ยนขายได้ แต่สิ่งที่ ทำตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะอย่างที่บอกครับไปช่วยคนที่มีกำลังซื้อได้ส่วนหนึ่งพอลดเสียงบ่น ไปลดเสียงบ่นคนที่บอกว่าแพงนู่นแพงนี่อ่ะได้
อืม ค่ะ
ก็แค่ บูบนั้นบูบเดียวนะครับแล้วพอลดไป
ค่ะ
มันจะไม่มีผลงานอะไรที่เป็นโบแดงหรือให้
อืม
จดจำในความสามารถในความศักยภาพในการแก้ไขปัญหาคุณได้เขาก็
ค่ะค่ะ
ที่ ไม่เห็นจะมีอะไรที่มันดีกว่าเดิม แล้ว
อืม
การ
ทุกครั้งทุกครั้งเวลาสินค้าแพงก็จะมีธงฟ้าราคาประหยัดแล้วก็มีรถโมบายเนี่ยตลอดเลยนะคะ
ก็ตรงนั้นมีแล้วมันถามว่า มันช่วยอะไรยั่งยืนได้ไหมนะครับ
อืม
การทำ อย่างที่หลายๆคนทราบนะครับว่ามันควรจะไม่
อืม
ถ้าเราพูดมากกว่านั้นเดี๋ยวเขาก็จะเกลียดเรานะครับ
ค่ะตอนนี้ก็อยู่ที่กระทรวงนะคะเนี่ย <laughs> อยู่ที่กระทรวงนะมีพวกหรือเปล่า <laughs> ไม่มีนะ
อ๋อไม่มีฮะ สิ่งต่างๆที่เราพูดไปอะไรไปเนี่ยเราก็
ค่ะ
ที่ปรารถนาดีแล้วก็เราก็มอง
ค่ะ
กระทรวงพาณิชย์แต่กระทรวงหลักเป็นกระทรวงที่ต้องค้าขายหาสินค้า พาสินค้านำพาออกไปขายต่างประเทศ เราคง
ค่ะ
ดีที่เรามีกระทรวงที่มาไม่ได้ทำให้เราค้าขายดีขึ้นนะครับเป็นกระทรวง
อืมอืม
อะไรอ่ะเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
มาชดเชยราคาชาติหรืออะไรเงี้ย
อย่า ค่ะ ค่ะอยากให้คุณสมชายท่านนายกช่วยสรุปหน่อยนะว่าคือการแก้ปัญหาราคาสินค้าที่แพงขึ้นตอนนี้คนเขาก็ในโซเชียลบอกว่าแพงทั้งแผ่นดินเนี่ยนะคะคือจริงๆควรจะแก้ยังไงให้ตรงจุดโดยสรุปคะ
เบื้องต้น นะครับ ลดต้นทุนของผู้ประกอบการ
อ่าฮะ
ก่อน
ค่ะ
ว่าต้นทุนต้นทางของผู้ประกอบการมีอะไรที่แพงขึ้นนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดวัตถุดิบขาดจากอะไรนะครับ
อืม
ต้นทุนของร้านค้าขายที่มาค้าขายมีอะไรที่รัฐช่วยได้ในแง่ของต้นทุนที่เสมอภาคนะครับ นั่นเป็นการทำให้เขามีต้นทุนในการค้าขายถูกลงเมื่อมีต้นค้าขายถูกลงก็จะขายสินค้าออกไปได้ในราคาที่ถูกลง
ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็เอา
อืม
ที่ รัฐสามารถหา หรือว่าช่วยได้ในแง่ของการขนส่ง
อืม
ค่าน้ำค่าไฟถ้าอย่างนั้นไปช่วยเขามันจะทำให้ต้นทุนการประกอบการของทุกธุรกิจถูกลงนะครับแต่
ค่ะ
เมื่อมันแพงมาแล้วเราเอาเงินไปซื้อ10 บาทแล้วเรามาขาย8 บาทเนี่ยทำให้ถูกลงไหมมันไม่ได้ถูกลงจริง
อืม
แล้วก็ไม่ได้เป็นการแก้ปัญหา ของสังคมหรือของการตลาดอย่าง ยั่งยืน
อืม
นะครับ คิดว่าอะไรหลายๆอย่างณวันนี้เนี่ย การแข่งขันของประเทศเราเริ่มตกต่ำไปเรื่อยๆเพราะเราไม่ได้แก้ปัญหาที่โครงสร้างก้าวแรกอย่างแท้จริง
ค่ะ อืม
เราไปแก้ตรงปลายเหตุปลายทาง
อืม
และสุดท้าย
อืม
ผลมันเสีย ทั้งคนในประเทศ ที่ได้ซื้อของที่ถูกจอมปลอม แล้วก็ได้ที่
ค่ะ
ไม่เต็มเม็ดของปริมาณ เพราะว่า
ค่ะ
ค้าบ้านเราเนี่ยจะไปแข่งกับ บ้านข้างๆเราลำบากเพราะว่า ไซซิ่งของเรามันต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานอย่างชาวบ้านเขา100 ซีซีเนี่ยของเราเดี๋ยวนี้หรืออาจจะ75 85 60ซีซี
อืม
นะฮะเพราะว่า
คือลดขนาดลงลดไซส์ลง
เรา
อืม
เอาเสื้อ L มาแต่คนในเป็นตัว S อ่ะ
อืม
เพราะว่าเราหลอกตาผู้บริโภค นะครับอย่างสินค้าส
ค่ะ
snack อะไรต่างๆเดี๋ยวนี้เนี่ย ถ้าเราซื้อ snack 5 บาทเนี่ย เราต้องทิ้งไป3 บาท เพราะค่าบรรจุภัณฑ์ค่าอากาศที่อยู่ในนั้นค่ากำไรของโรงงาน คนบริโภคจริงๆได้กินแค่ของอยู่นั้น2 บาท
ค่ะค่ะนะคะ
นะครับคือต้นทุนที่เขามันเสียไป
อ่า
แล้วถ้าเราสามารถขายตรงนั้นได้นะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะทำให้
อืม
มันถูกลงนะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือสินค้าที่
ค่ะ
one price policy เรากำหนดตรงนี้มานานมากเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยซึ่งตัวนี้ไม่ถูกหลัก มันควร
เดี๋ยวไว้
ว่า
เดี๋ยวไว้มาคุยเรื่อง One Price Policy กันต่อนะคะแม้วันนี้เวลาหมดไปอย่างรวดเร็วเลยเป็น1 นาทีค่ะยังไงขอบพระคุณมากนะคะวันนี้ที่เรียกว่ามาให้ข้อคิดมาให้ข้อเท็จจริงกับผู้บริโภคนะคะ
ครับ ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
รายการลับคมธุรกิจ โดยดร.นงนาถ หานวิไล